สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าด เมื่อคืนนี้เป็นใดแน่ครับพี่น้องนะครับ ชาวลพบุรี อำเภอพัฒนานิคมครับทุกท่านนะครับ คนเนี่ยเต็ม บัตรราคา 140 บาท ป๊าด บอสบิ๊กโพสต์แบบซี้เลยนะครับ บอกว่า ว้าย ลพบุรี 140 บาท คน 4 ทุ่มเต็มลานแล้วจ้า ขอให้ผู้จัดรวยๆ นะคะ วัดพรหมรังสี ป๊าด ทุกท่านนะครับ บอสบิ๊กขึ้นโพสต์มาแบบนี้นะครับ แล้วก็พร้อมกับภาพคนอยู่หน้าเวทีเต็มเลยพี่น้อง เต็มอึ้งตึงนะครับ แล้วก็หลายคนหลายท่านเนี่ยก็สงสัยนะครับ ว่า โอ้ย ไปไสมาไสคนคือหลายแท้นะครับ อีกบางวงเนี่ยคือบ่มีคนนะครับ ป๊าด วงใดน้อพี่น้องนะครับ FC เพิ่นก็โยงกันไปโยงกันมาแบบซี้ครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าบอสบิ๊กเนี่ยไม่สนใจครับพี่น้อง ดราม่าปานใดเนี่ย ลาวก็เอาอยู่นะครับ บ่มีไผได้เอาลงครับ ชั่วโมงนี้เนี่ย ป๊าด เผยคิวงานมาแล้วเนี่ย ผู้จัดการโบ๊ทนะครับ บอสบิ๊กบอกว่าจองคิวงานจนฮอดปี 71 ซั่นพี่น้อง ล่วงหน้า 2 ปีก็มีนะครับ หลังจากที่บอสบิ๊กบอกว่าจะยุบวงปีหน้าครับ ผู้จัดการโบ๊ทเนี่ยจัดจองคิวงานไว้ถึงปี 47 แล้วครับพี่น้องนะครับ อันนี้เพิ่นก็โพสต์แซวกันมาครับทุกท่านนะครับ นั่นแหละครับ การยุบวงบ่ยุบวงเนี่ยหลายคนหลายท่านก็สงสัย ลาวบ่ยุบดอกครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าลาวอาจจะพูดกระตุ้นให้น้องๆ มีพลัง แล้วก็มีแง่คิดกลับมาคิดเด้อ คนอื่นเขาบ่มีงานเนี่ย เฮามีงานเนี่ย สู้เด้อ เก็บเงินไว้เพื่ออนาคตของเจ้าของนั่นละ บอสบิ๊กก็อาจสิสื่อสารแบบซี้ล่ะพี่น้องนะครับ มื้อคืนเนี่ยคนเนี่ยเต็มอึ้งตึงครับพี่น้องนะครับ แล้วก็หลายเพจหลายข่าวเพิ่นเอาไปลงนะครับ จั่งบอสบิ๊กเนี่ยเพิ่นโพสต์มาแบบนี้ เพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั้นเพิ่นบอกว่า ไม่หยิ่งนะครับ รู้จักคุณจะรักผมเองนะครับ รู้จักคุณเนี่ย ถ้ารู้จักกันเนี่ยจะรักผมเอง ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ มีหลายคนหลายท่านเนี่ย เพจอวตารแน่นะครับ คอยใส่ร้ายป้ายสีต่างๆ กับพี่น้องนะครับ แต่ว่าบอสบิ๊กเพิ่นก็โพสต์มาแบบนี้นะครับ ก็คือว่าให้ FC เนี่ยเบิ่งเอาเด้อนะครับ ผู้ใดถืก ผู้ใดบ่ถืกนะครับ ผู้ใดดีบ่ดีเบิ่งเอานะครับ แล้วก็ผู้ใดแรงบ่แรงเนี่ยเบิ่งเอาเด้อนะครับ จั่ง FC อยู่หน้าฮ้านเนี่ยไปไสมาไสเนี่ยคนเต็มอึ้งตึงครับพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า โอ้ย เยี่ยมเลยนะครับ ข้อยมักเจ้าหลายนะครับ บางคนก็บอกว่า เอ้า คนคือหลายแท้นะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า ตอนแรกว่าสิไป แต่เห็นรถติดเนี่ย ข้อยก็เลยบ่ไปซั่นพี่น้องนะครับ ป๊าด อันนี้ก็แม่นครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็ห้ามกันบ่ได้ เพราะว่า FC เนี่ยแห่เข้าเบิ่งนะ หม่องหนึ่งเนี่ย 4-5,000 ก็มีครับทุกท่านครับ แล้วก็รถเนี่ยติดแถวยาวเหยียดนะครับ บางคนบางท่านก็เบิ่งไลฟ์สดเข้ากลุ่มปิดประมาณนี้ครับทุกท่านนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า โอ้ย เยอะมากๆ นะครับ บางท่านก็บอกว่า ตอนนี้อยู่หน้าเวทีหมอลำที่ซอย 12 จ้า เราเป็นคนศรีสะเกษ มาดูมาเห็นด้วยตา เก่งหล่อเนียนๆ จ้า ใกล้จะเลิกแล้วจ้า ตอนนี้จ้า ป๊าด FC ท่านนี่น่าสิไปเบิ่งอยู่หน้าเวทีครับ เข้ามาคอมเมนต์นะครับ แล้วก็มีรูปที่ฮาๆ นะ บอสบิ๊กเข้าไปส่องเบิ่งกล้องวงจรปิดครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ได้ภาพที่ฮาๆ ออกมาอย่างที่เห็นนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าบอสบิ๊กน่ารักสุดๆ บางท่านก็บอกว่าลพบุรีปังมากนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าทีมเวิร์กนะครับ บางท่านก็บอกว่าฟีเวอร์สุดๆ นะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าบอสบิ๊กทำไมกลับก่อนคะ ลาวอาจสิมีธุระครับพี่น้อง เพราะงานลาวหลายนะครับ ลาวอาจจะกลับไปพักผ่อนนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าสกายน่ารักสุดๆ นะครับ มีการร้องไก่ให้บอสบิ๊กพร้อมนะครับ เพราะบอสบิ๊กลาวเป็นหวัดครับพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าคนดูเยอะมากวงโตเกียว อย่าหยุดปังนะจ๊ะ อีกคนหนึ่งก็บอกโอ้ย คนหลายแท้นะครับ นั่นแหละครับพี่น้อง มีแต่คนสะออนนะ ไปไสมาไสเนี่ยคนหลายครับ แล้วก็ลพบุรี อำเภอเนี่ยเราบ่เคยไปครับ โตเกียวมิวสิคเพิ่งไปครั้งแรก คนเนี่ยก็หลายคือกันครับทุกท่านนะครับ เอ้า มีคำถามมาครับพี่น้อง เพราะอะไรถึงคนเยอะ FC ก็สงสัยนะครับพี่น้อง เอาง่ายๆ ก็คือว่าแสดงดี โชว์ดี แล้วก็เอนเตอร์เทนม่วนครับพี่น้องนะครับ เอาง่ายๆ ส่ำนี้แหละพี่น้อง เอา ทุกคนมีความเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้ ถ้ามีข่าวสารใหม่มาอัปเดตเดี๋ยวมาฝากครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ